รถนี้ไหม
ทำไม
ยางอะไรเยอะ
ไหนอยู่ไหน
ฮะ
รู้ได้ไงอย่างอะไรเยอะ
ไม่รู้เลยไม่เห็น
เออดูข้างหลังมันลอยอยู่แหม
ไม่เห็น เออก็ยางอะไรไง
เออ รถอะไรขาลอยได้ล้อข้างหลัง
ยกล้อ
ยกล้อเอ้า
ยางอะไร
ไปไหนเนี่ย
ยางอะไร ไป
ไปไหนเนี่ย
รับ
โอ้ย
รับผู้สาวไง
ผู้สาว
ใช่
ใช่ผู้สาวหรือเปล่า ดูดีๆดิ
ฮะ
ดูดีๆได้ใจผู้สาวหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะค่อยดูก่อน เราไปถึงนั่นแหละ อะไรเพชรเกษมเพชรเกษมพลาซ่าเออไม่ใช่ ถนนเพชรเกษม เพชรเกษมเท่าไหร่ไม่รู้
นี่ตอนนี้เราอยู่เส้นเขาเรียกเส้นอะไรนี่ถนนนี้
เพชรเกษม
ใช่เหรอถนนเพชรเกษมเหรอ
โอ้ไม่ใช่ถนนนี้นะ
บ้าเออ
เอ่อวงแหวนรอบนอก
อ๋อเวนรอบนอก
ตะวันออก
นี่อะไรเนี่ย ฮะ
อันนี้ตะวันตกไง
อันนี้อะไร
เอออยาอยาอยา
ดู
นี่นี่นครปฐม นี่ทางไหนวะ
ทางซ้ายสุด
ไปเข้าผิดทางมาดิ
ผิดยังไง
นู่นมันต้องอยู่เลนนู่น
ผิดยังไงก็นี่ไงถูกแล้ว มัว
เออไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อแต่เอี่ยวมั่ว ตาม จี พี เอส แหละไม่รู้สิริพาไปถูกหรือเปล่า รถติดรถติดเส้นนี้
เอาเราไม่ติดเคยไปไง
อันนี้ก็อะไรไม่รู้คนนี้น่ะเด็กคนนี้น่ะ แต่เอี่ยวบอกว่ามารับสาว
อะไร
สาวที่ไหน ไหนสาวขึ้นรถแล้วเหรอ นี่คุณสาว หน้าเหมือนใครนะคนนี้นี่ ฮะ
หน้าเหมือนพ่อไง
เหมือนไหม
เหมือนพ่อ
ไปเดินทางค่ะ ปลายทางเราวันนี้อยู่ที่ จุดหมายปลายทางจริงๆอยู่ที่อำนาจเจริญนะคะแต่ว่ามีที่ต้องทำธุระอีกหลายที่เลย
สามที่ กว่าจะไปจอด
กว่าจะถึงอำนาจเจริญทีนี้เอาเดินทางกันค่ะ
ยิ่งกว่ารถทัวร์อีก
ก็ไปเลยมุ่งหน้า ตอนนี้รับผู้โดยสารขึ้นรถแล้วเรียบร้อย โอ้ย เจอกันค่ะบายบายคลิปนี้นี่ก็อยู่แถวพุทธมณฑล สายสี่นะคะสายสี่อู้เป็นอะไร
เออพ่อเว้ย
พุทธมณฑลสายสี่
พ่อง่วงนอนแล้ว
อู้นอนเยอะกว่าเขา ง่วงตลอด
นอนไม่